มื้อแล้วนะครับมื้อนี้แม่ชีเพิ่นก็เลย
อืม
พา
ตั้งจิตอธิษฐานเอาก็ได้ดอกกราบปู่คันแม่นนั่น
ครับ
ได้เลขเข้าเนาะ
ครับ
เลขเข้าก็สิมาทำบุญทำหยังให้อยู่
อ๋อครับ
ผู้ขา
โอ้ขนลุกเลยนะแม่ชี <laughs> โอ้นะครับไว้แต่มาฮอดวัดนะครับขนลุกเลยเด้อท่านผู้ชม
<laughs> โอ้ย บ่ว่าแต่ ไอ้เวฟมาเอาน้องแหน่เร็วลูก
ครับ
อันนี้มันเป็นวัดเก่าตัวนี้
โอ้น่าจะเป็นวัดเก่าเนาะ
แม่นครับเป็นโบสถ์เก่าตัวนี้
ครับ
เป็นสถานที่โบราณแหม
อ๋อครับ
ก็สิว่าจั่งซั้นนะ มันเป็นเมืองเก่า
อ๋อเป็นเมืองเก่านะครับครับ
หม้องนี้เป็นวัด เป็นวัดแต่กี้มันบ่มีหยังดอกมันมีนำบ้าน
ครับ
ไร่นาคนก็บ่มี
อ๋อไร่นาคนก็บ่มีแม่นบ่ครับ
มันเป็นป่าครับ
เป็นบ้านเก่าเลยแม่นบ่นี่ครับแม่ชี
แม่นแม่นเป็นซอยสมัยแต่กี้แหมสมัยโบร่ำโบราณแหม
ครับ
สมัยกันคันเบิ่งจากลักษณะก็สิสมัยอ่า หลังก่อนยุคกรุงศรีอะ
อ๋อครับ
นั่นเด้
น่าสิเก่าคักเลยเนาะครับเนาะวัดวาเพิ่นนะครับ ครับ โอ้นะครับเนาะเป็นโบสถ์เก่าอิฐ
แม่นครับอันที่นี่
มอญโบราณเนาะ
สัมผัสห้ามเข้าบริเวณเจดีย์สั่นใส่ในเจดีย์ใส่เจดีย์เพิ่นด้วย
ครับ อ๋อนี่น่าจะเป็นตรงนี้แหละมั้งครับ
อ๋อ แม่นมันเป็นวัดเก่า
นะครับ อ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยเด้อครับเด้อ
พี่น้องมิ้น
ครับขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ
นั่งนั่งนั่ง
ครับ เด้อท่านผู้ชม โอ้อันนี้อีหยังนี่เนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็นสะบือน้ำตัวนี้แม่
อันนี้อีหยังเนาะนี่คุณแม่
มันเป็นหม้องบ่อสมัยเก่าเพิ่นตัวนี้
โอ้ อ๋อ โอ้เนาะ โอ้นี่นะครับท่านผู้ชม วัดเก่าแก่คักนะครับ
เอาเป็นจังไดที่ไหนมาฮอดพี่ โอ้
มันเป็นเรื่องเก่า
แม่น
คล้ายๆอ่ายุคอ่าของกรุงศรีอยุธยา
ไอ้สมัยรัชกาลที่สองไปแล้ว
แม่นครับกับอ่าเขาเรียกว่ากึ่งพุทธกาล กึ่งพุทธกาลขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
อันนี้บ่ออีหยังน้อนี่ครับ
หยังกัน
โอ้นะครับ
โอ้จักนะค่ะ เกิดขึ้นมาเห็นโลดค่ะ
อ๋อคุณแม่เกิดขึ้นมาก็เห็นรถแม่นบ่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้า แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เห็นโลดค่ะ
อ๋อ
นะครับที่ครับ
ครับ
แม่นแม่นแม่โจรอยู่บ่คะ
ได้เดินทางมานะครับ
จ้า
อ่ามากราบ
โอ้ยแม่โจรสวัสดีค่ะอยู่
ค่ะ
ครับ
ขอปู่ใหญ่นะครับผม
อยู่ในชุดเป็นตัว
เด้อแม่ ฮะ
ขึ้นไปได้อยู่บ่แม่
ได้อยู่ค่ะจะไปไหวก็คือได้
ปู่กับยาบ่มาน้ำบอก
อันพ่อกับแม่เพิ่นกลับบ้านตัว
โอ้กลับบ้าน โอ้เรา อยู่วัดนี่ได้อยู่อยู่อยู่กับไผแน่
อันถ้าถ้าไปเนี่ย
ขอทางได้เลย
ต่อตัว
ขอขอต้องเข้าไปนี่ก่อน
ได้ได้ครับนั่นล่ะย่างขึ้นไปเลยครับ
เออ หอยข้อไปก็ได้
เออแม่
เอาเซ็นแล้วบอกค่ะ กำหนดบวชนี่โดนไปได้ก่อนครับ กำกำหนดบวชนี่โดนไปได้ก่อน
ท่านท่านถาม
พรรษาหนึ่ง โอ้
ตามบุญบารมีไปเรื่อยๆ
โอ้
เพราะว่าของเรา จะตั้งอยู่ที่อธิษฐานท่านคืออันนี้น่าจะเป็นสมัยพุทธกาล เขาเรียกว่าพระศรีอริยเมตไตร
อืม
ของยุคที่สอง
อืม
ของของยุคที่สองไหม
ครับ
ไม่ใช่ยุคแรกแต่เป็นยุคที่สอง
อันนี้ถ้ารายละเอียดลึกๆนี่ผมกับบ่รู้คือกัน
แม่นเพราะว่าจากสัมผัสจากมีปูพุ่มปูเป็นอย่าง คนอยู่สมัยกึ่งพุทธกาลสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม ครับ
กรุงศรีอยุธยาก็คือสมัยอ่ะ รัชกาลที่สองที่หนึ่งที่สอง
ครับผม
แม่นคือนอกจากการจิตอธิษฐาน เป็นบุญบารมีเฮายังเหลือยังอยู่แต่อยากสร้างสร้างให้ปู่เพิ่นอยู่มีมา ทำบุญสร้างวัดสร้างวัดว่าเพิ่นน่ะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสมัยอ่ะเขาเรียกว่าสืบสานพระพุทธศาสนาบ่ว่าสิอยู่ยุคใดเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเฮาสิอยู่ยุคใดยุคแรกยุคใดก็ตามเราก็อยากบำรุงอ่าพุทธศาสนาในยุคพุทธกาลในกึ่งพุทธกาลไว้เพื่อเป็นอนุรักษ์สืบสานให้กับตำนานอ่ะเขาเรียกว่ารุ่นหลังสู่รุ่นเล่าสู่กันฟัง
ครับ อืมครับ
แต่ว่าหลายหลายหน่อยเนาะ ดินพวกดินพวกกัน ในจังหวัดเรานะจังหวัดอุดร
อืม
ห่าลางเที่ยก็ขึ้นอยู่หลายหลาย คือว่าล่ะเนาะยุคยุคสมัยแต่กี้ มันก็หลายร้อยร้อยปีหลายร้อยพันชาติมาแล้วเนาะ
ครับ
บางหม้องบ่เคยโผล่ก็โผล่ให้เห็นเดะบัดนี้
อืมแม่นแม่น
เพิ่นอยากให้เราไปอยากให้เราสร้างอยากให้เรา สืบสานไว้นะเอาตำนานนี้ไว้รุ่นสู่รุ่น
ตอนนี้ปู่เพิ่นเปิดแล้วแต่กี้นี่คือ มีแต่ชาวบ้านแถวนี้รู้ อ่าว่ามีมีมีปู่อยู่นี่
อ๋อ แม่น ก็มีตั้งเทื่อแรกที่มา มาแม่เพิ่นชวนมาอยากมาไหว้ปู่ใหญ่ว่าซั้น
อืม
เลยได้มานำเพิ่น ขอพร
ท่านเข้ามาได้นี่แสดงว่าแต่กี้ชาติแต่กี้เคยเป็นลูกหลานเพิ่นแต่กี้เคยมีพระมีหยังมานี่บัดนี้มาถึงมาลบหลู่เพิ่นเนาะ มาลบหลู่เพิ่น เข้ามาในเขตต้นไม้นี่บ่ได้เลย
อ้าวคือว่าจั่งซั้นอ้าย
สิสิอยู่ข้างนอกแม่นสั่นเลยสั่นเหงื่อออกแล้วก็
เขาเรียกว่าอ่า
เป็นอันนี้ไปเลย
ขนคิงลุกเขาเรียกว่าแรงอธิษฐาน แรงอธิษฐานจิตถ้าบุคคลใดเข้ามาโดยใจไม่บริสุทธิ์ใจไม่ซื่อสัตย์ใจที่คิดคดอกุศล
อืม อืม
อกุศลนี่คือหยังเขาเรียกว่าอกุศลนี่คือมีแต่อยากอยากมาเอาอยากมาได้
แม่นแม่น
แต่ไม่เคยคิดจะสร้างว่าเอ่ยปากสร้างว่าคันลูกหลานได้สิมาสร้างมาหม้องนั้นหม้องนี้ปู่ก็คือเขาไม่ได้คิดเป็นเป็นเป็นธรรมเขาคิดเป็นอกุศล
ครับ
นี่มันน่าสิเป็นแบบทางไปไร่ไปนาสมัยโบราณโบราณ
แต่กี้จากที่อ่านประวัติว่าอันนี้ ทหารลาวน่ะ ได้ มาอยู่มาตั้งอยู่นี่ทหารประเทศลาว
อืม มันมันก็น่าสิแม่นอ้าย
ก่อนที่สิเข้าไปรบซอยไทยอยู่กรุงเทพ
แม่นอาจสิแม่นเพราะว่า อุดรเรากับฝั่งลาวมันใกล้กันเนาะ
บัดนี้เป็นจั่งใดตั้งแต่ อ่าบวชมานอนอยู่วัดปันดีปานหยังบ่
ถามว่าฝันบ่ ก็เห็นทั้งโตเป็นทั้งในนิมิตทั้งในฝัน
โอ้
เพราะว่าปู่เลาเป็นห่วงมินหลาย
โอ้
แม่นอ้ายเป็นห่วงคือจั่งเรามายืนเบิ่งลูกนั่นแหมในมุ้งนั่นแหม
โอ้ ในในในความฝันน่ะ
สิเอิ้นพ่อแล้วเดะ บ่บ่ได้ในความฝัน
อ่า
มึนตานี่แหล้วมันเห็นเป็นเงาอ้ายเห็นฤาษีบ่
อ่าอ่ายืนเบิ่งสิเลยน่ะ
จั่งซี้ จั่งซี้
โอ้
ที่แรกว่าสิร้องเอิ้นพ่อว่าผู้ใดมาส่องเบิ่งมาเบิ่งให้แหน่อิหยังหั้นนะก็เลยตั้งสติจำคำพ่อไว้เวลาปู่ลงหั้นนะเวลาเพิ่นลงว่าถ้าเราสิเห็นอิหยังให้ตั้งจิตอธิษฐานมั่นว่าลูกหลานปฏิบัติความเพียรเพียรลูกอย่ามาให้ลูกหลานเห็นจั่งอิหยัง
อืม
ตั้งจิตไปนะแต่ว่าก็เป็นเห็นปู่น้ำตาไหลก็สิเป็นห่วงลูกหลานน่ะ
ครับ อืม
แม่นว่าสิเกิดภพใดภพใดเพิ่นก็คอยห่วงคอยปกปักรักษาเรา
ครับ
แม่นครับเราก็ตั้งจิตปฏิบัติเอา
บาดนี้ในส่วนของตัวเลขที่ให้ออกมาตอนนั้นคือมีมีตัวใดเนี่ยก่อน
มีแค่สามตัวที่ปู่เพิ่นให้เพิ่นเขียนให้ครับ
เขียนเขียนตัวใดเนี่ยก่อนย้ำย้ำให้ เอฟ ซี ฟังจักบาทไหม
โอ้สิให้วินเว้ามันก็บ่คือ มันต้องให้เพิ่นไปเบิ่งเอาเพราะว่ามันอยู่ที่ดวงบุญวาสนาของคนเรามันไม่เท่ากัน
แม่นบ่ คือคือเห็นมาสองศูนย์แม่นบ่
แม่นครับ
สองศูนย์กับอิหยังก็ล่ะเลขเลขสามตัวอิหยังก่อน
เห็นหยัง
แล้วถามพี่ฝนดูเด้อ
ตัวใดเนาะเขาก็
โซ่โซ่ให้เพิ่นอย่าให้
มันหลายตัวเนาะ
อ่าโซ่โซ่เอาเอาเอามาโซ่จากบาทเนี่ย
มันได้ แม่น ให้ให้พี่ฝนนั่น
ความหมายมือนั้นว่าสิไปทายอยู่บัดนี้ก็ติดฟังนี่นำ
ให้พี่ฝนเล่าเล่าถือทายโลด
เลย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 บ่ได้ไปพุ่น อืม
แม่นให้พี่ฝนเล่านี่เบิ่งโลดบ่ทันได้ทายทายปู่ใหญ่เลย
โอ้นี่บ่
นะครับอันข้างล่าง
นะผมขอยืมนะ
แม่นครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างนี่แม่นเบิดแม่นบ่นี่
เออข้างล่างอันข้างบนเป็นของแม่ไร่
โอ้ของแม่ไร่นี่เด้อครับ เอฟ ซี ครับแม่ชีน้องมีนเนาะงวดประจำวัน
ครับ
พี่พี่ทาย
ที่ สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับผม
แล้วก็
ก็มีหนึ่งห้าเก้านะครับหนึ่งห้าเก้า
ต้องให้
สองศูนย์แล้วก็เก้าสองศูนย์เก้า
โอ้งามคักนะครับเนาะเป็นวัดเก่าเด้อท่านผู้ชมนะครับเป็นวัดเก่าองค์ปู่ใหญ่นะครับ
ครับครับพ่ออ๋อครับครับพ่ออ่ะ
ได้ละ
อ๋อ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 ได้ครับได้ครับ
เป็นคนมาเนี่ย
อ่า
ยงยงยง อะไรอยู่นี่ นู่นมาอีกแล้ว
ก็
เด้อท่านผู้ชมงามคักนะครับองค์
ก็ครับ แต่คือ
ปู่ใหญ่นะครับเนาะ
ต้องมีคนรู้จัก
นั่นนะครับ
แม่ชีน้องมีนคือตอนนี้ดังมากนะครับใน ติ๊กต็อก นี่ก็โอ้แชร์กันรายการขนาด
อ๋อมันขึ้นเลยหนูแหละ
อ๋อตัวเดียวกันบ่
ซองมึงเลย
<laughs> เด้อท่านผู้ชมโอ้งามคักนะครับเป็นวัดเก่าแก่โบราณเด้อท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนำองค์ปู่นะครับ ทางขึ้นไปยังเจ ไออุโบสถเก่านะครับก็ จะเป็นหินศิลาแลงนะครับเนาะ หินศิลาแลงแล้วก็ อิฐนี่น่าจะเป็นการบูรณะขึ้นใหม่นะครับ แต่ว่าหินศิลาแลงนี่ก็ยัง ยังเหลือให้เห็นอยู่นะครับ หินศิลาแลงนี่ยังเหลือให้เห็นนะครับ แต่ว่าอิฐตัว ก่อขึ้นไปนี่น่าจะเป็น เป็นที่บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าก็ทรุดโทรมลงไปนะครับ เพราะว่ามันก็ อายุนะครับเนาะอายุ นะครับก็ถือว่า น่าจะเก่าพอสมควรนะครับ มาเอาถ่ายให้ถ่ายรูปจังหน่อยหน่อย อ๋อนะครับ มาเบิ่งน้องมิ้นจุดธูปเด้อนะครับ จุดธูป บูชาปู่จักหน่อยนะครับได้มาแล้วนะครับก็ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลที่ได้ มีโชคมีลาภกันนะครับ
การงานของว่า
มามายืนตรงนี้นะเพื่อเอารูปไว้ถ้าเฮ็ดหน้าปกครับนี่นะครับเนาะเราก็ได้ มาเอาบุญเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ชีเพิ่นลูบกล้องเด้อสิดังบ่ <laughs> เอาแม่ชีเพิ่นลูบกล้องนะครับสิดังบ่เด้อท่านผู้ชม
วางโทรศัพท์
โอ้นะครับ เสียงดังก้องดังไกลเด้อท่านผู้ชม นี่นะครับ
สามตัวสามตัว
<laughs> ขอขอให้แตกเด้อขอให้แตกนะครับ
เขียนชื่อเขา
ขอให้แตกเด้อท่านผู้ชม
ส่งเอาคือส่งลูกเป็นหยัง
ขอให้แตกนะครับ ตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับ ของแม่ขี้มินนะครับ
ขออยู่ข้างล่างนี่ก็ได้บ่ใช่นะเอาแค่